สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Fall iN Love จะมารายงานข่าวน้องๆเดินทางถึงสนามบินปักกิ่งกันแล้วนะคะ น้องๆจะบินไปที่เฉิงตูเพื่อร่วมเทศกาลดนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ งานนี้นะคะเพื่อนของน้องเนี่ยมากันหลายคนเลยทีเดียว แต่น้อง LUO YIZHOU ของเราไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าไฟลท์ของน้องเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ เนื่องจากน้องติดงาน มาดูข่าวของเพื่อนๆน้องกันก่อนเลยค่ะ ดูวิดีโอทันกันไหมคะ ว่ามีใครบ้าง เริ่มต้นกันด้วยน้องซุนอิงห้าวนะคะ วันนี้น้องอิงห้าวมาในชุดเรียบๆ แต่แสนจะดูดี แฟชั่นนิสต้าอย่างน้องนะคะ ใส่อะไรไม่ว่าลุคไหนก็ดูดีไปหมดเลยค่ะ วันไหนที่ใส่สวยนะคะ แบบนางฟ้านะคะ ก็จะถูกเรียกว่าน้องอิง และวันที่มาในมาดเท่สาวๆใจละลายเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าต้าหลงค่ะ น้องหลิวกวนโย่นะคะ เดินลงมาพร้อมกับดึงกางเกง ไม่แน่ใจว่าจะหลวมหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เห็นน้องใส่แว่นค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ จนแฟนคลับคิดถึงหน้าน้องตอนที่ไม่ได้ใส่แว่นกันแล้ว น้องก็มาในลุคเสื้อยืดสีขาวน่ารักเหมือนเดิมค่ะ น้องต้นซิงซิงนะคะกำลังเดินจากรถเข้าไปในสนามบินค่ะ เสื้อสีดำกางเกงนะคะ สีเขียวค่ะ <laughs> น้องก็มาในมาดเท่เช่นเคยนะคะ ใส่แว่นดำมาด้วย ใส่มาคู่กับน้องโย่หรือเปล่านะคะ มีแฟนคลับแอบสังเกตเห็นด้วยว่าน้องสองคนนี้นะคะ ใส่สร้อยเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นน้องถังจิวโจนะคะ มาในชุดเสื้อยืดสีขาว เหมือนมีเอี้ยมเป็นสะพายกระเป๋ามาด้วยนะคะ กางเกงขาสั้นดูน่ารักสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ที่เห็นในคลิปกำลังเดินลงมา เสื้อแขนยาวสีขาวคืออาจารย์จุนหลิวจิ้นค่ะ มาพร้อมกับหมวกด้วยนะคะ ก็ดูดีมีสไตล์เช่นกัน และนี่ก็เป็นน้องเหลียนหวยเหวยนะคะ มาในลุคเสื้อ all black นะคะ แต่กระเป๋าเธอสีน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ ชอบใจนะคะ มีแฟนคลับสงสัยว่าเอ๊ะ อันนี้มันทรงของผู้ชายใช่ไหมคะ หรือว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้คลิปนี้นะคะ น้องเหลียนตามด้วยน้องโจที่เดินตามมาสีดำนะคะ เป็นน้อง Deng Xiaochi ค่ะ เห็นกันไหมคะ และสีขาวเป็นน้องกวนโย่นะคะ นี่ค่ะ เดินตามน้องโจมาก็คือน้องเติ้งค่ะ น้องเติ้งนะคะ เสื้อสีดำนะคะ กางเกงสีดำลายทางสีขาวนะคะ สวยงาม เช่นเคยค่ะ และคลิปนี้เห็นน้องซุนอี้หางไหมคะ เสื้อสีขาวนะคะ แจ็คเก็ตแขนกุดสีดำค่ะ น้องซุนอี้หางก็ใส่หมวกมา ช่วงนี้ก็เห็นใส่หมวกบ่อยมากเลยนะคะ แล้วจะเป็นทรงนี้ด้วย นี่เทศกาลงานดนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะ ดูได้ในแอป iQIYI ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่จัดงานเปิดตัวแถลงข่าวเว็บดราม่าเรื่อง Are You Safe นะคะ ข่าวมาว่าน้อง LUO YIZHOU จะได้ร่วมแสดงด้วย มีงานแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าน้องจะได้มาร่วมงานไหม ลุ้นจริงๆค่ะ